ฝากดูบัฟด้วย
นี่ ไปทำไมวะ
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
ตอนหนีกู หัวทีมอ่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
เออ ฝากดูบัฟด้วย
手強いわよ。
First blood!
เย้ เพื่อน
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
เอาเดินไปไหน
รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดูบัฟด้วยเพื่อน
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ไม่โดนว่ะ อ๋อ เอ็นโตเอื้อ เอ็นโตเจ้า
ลองเล่น
ความปรารถนาอันแรง
สุสาน
อีโซกูเล่นไม่ได้ดิ
กล้า คือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
เอื้อ เอื้อ
เออกูไม่กระชากกูกระชากไปไหนกูก็ไม่รู้อ่ะ
เอาดาร์ก
เออฝากดูหน่อย
ด้วย ดาร์กที ดาร์กจะตาย
เอาไอ้แพมมึงไม่เอา
ดาร์ก
dark อะ
เก็บไอ้นี่ไง
สอนศักดิ์สิทธิ์ ระวังดาวตก
โอ้ยยี่หนีไปแล้ว
ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
แต่ก็ได้ช่วยตี
ไอ้
An enemy has been defeated.
มังกร หน่อย โซมา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ช่วยด้วย
สอนศักดิ์สิทธิ์
HP เหลือน้อย แล้วกลับบ้านก่อน
You have been defeated.
ขอโทษด้วย
An ally has been defeated.
ถอย
ส่องแสงยังข้าอีกครั้ง
คือแหลกอ่ะ
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ยกูโดนลุมอีดอก เพื่อนฝากดูบัฟให้ด้วย
ฝากดูบัฟแดงให้ที
กฎเกณฑ์อยู่เหนือความวุ่นวาย
ได้เลย
กูฟ้าไม่เกิดมึงเชื่อกูปะ เพราะกูเก่งเกินไป
ฝากดู buff แดงให้ที ได้เลย
You have defeated an enemy.
สวย
An enemy has been defeated.
อีเอาบัฟกูไปอีดอก
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
แค่นี้ต้องชำระ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ถ้ากูข
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อฟาร์มยาวๆแล้วกัน
มึงช่วยเพื่อนมึงเหรอมึงเป็นเพื่อนเดี๋ยวมึงจะได้มี
เออ แต่ตอนนี้ขอฟาร์มก่อน
You have defeated an enemy.
มา
สอนศักดิ์สิทธิ์
ไอโอ้ใครทักมา
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิต
An enemy has been defeated.
แม่
Your team has destroyed a tower.
พี่หนีทำไมอะพี่
เอาบัฟแดงมาก่อน เพื่อนล็อกสวยจัดอะเมื่อกี้
ข้าจะกำจัดพวกเจ้าให้หมด
An enemy has been defeated.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Ultimate.
สวย
ถอย ได้เลย
ดักรอดัก
พี่หน่อยดิเอาป้อมให้หน่อยดิ
แพ้แพ้เมาดัก เร็วๆอย่าอี
ตาย
เราควรรู้จักเคารพและสำนึกในบุญ
โซ
จะตาย
คุณอยู่เสมอ ได้เวลาเอาจริงแล้ว
ฝากดู buff แดงให้ที
นะ
ได้เลย
ระวังดาวตก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สอนศักดิ์สิทธิ์
อืม จะพา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Onslaught.
ความปรารถนาอันแรงกล้าคือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
ใจเย็นพี่
ที่ล่าอยู่ในพุ่มอ่ะ ไม่เช็คพุ่ม พุ่มด้านหน้านะ
Your team has destroyed a tower.
ระวังดาวตก
พี่กำลังไปเนาะ
An enemy has been defeated.
กำลังไปกำลังไป ไม่หมายถึงมาเอากำลังมาเอามังกร
ไอ้คน มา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 
อย่าล่อมาทางนี้เราตีมังกรอยู่
ทิ้งทิ้งทิ้ง
พี่กำลังหาเงินให้น้องๆมาแล้วมาแล้ว
ไอโซมาไอโซมา
An enemy has been defeated.
เท้าไอช่วยกูด้วยดิ
An enemy has been defeated.
สวยสวยสวย หนีแล้วไอ้พามันหนีแล้วไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
Your team has
เพื่อนแก๊ป
เข้ากูขอบุกได้ปะ
destroyed a tower.
ถอย ฮะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
พูดว่าอะไรนะ
ได้เลย
เอามันเอาได้ปะ ครั้ง
กลับบ้านไปไป
นี้ยอมโดนหลายนัดแล้วนะ
มึงมาเอาเร็วเอาดาร์ก
เห็น มังกรก็ได้นะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เย้
ตอนย้อนฝากดูดาร์กหน่อยขอเอาบัฟ แป๊บนึง
เออเดี๋ยวกูตีกับโยนทางก็ได้
อืมกูเอาดาร์กไอ้ยไม่เอาบัฟแป๊บนึง
กูตีเพื่อนทางแล้ว
มาละมาละ กำลังไปกำลังไป
นี่
วิพวกมันกำลังไปแพ้
เข้ามาทางนี้ก็พอ พาวมาทำเหี้ยอะไร
ป้อมเลนกลางของเรา
มา
มาทำเหี้ยอะไรกูมา
ถูกโจมตี
ทำเหี้ยอะไรมาทำเหี้ยอะไร
You have defeated an enemy.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แก๊ปโดนจุม
ไปช่วยชุดเก็บ
อ้อมอ้อมอ้อมคนละทางแพ้ไปทางข้าง
อุ้ยไม่โดน
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน
สวยสวย
Ultimate.
ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
มังกร
เหี้ย เอามังกรมามังกร
ไป กูอยู่นี่มึงไปไหน
โดนพูดไหม
วิบนอ่ะใครไปดูดิ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เออมารอดาร์ก
รู้จักเคารพ
โจ้เด็ก
ดอก
และสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ
เหี้ย
อะไรอะไรเอาแมว
Your tower has been destroyed.
จัดนี่
Shut down. Shut down.
อุ้ยตายได้ไงวะ
สวย
An enemy has been defeated.
อย่างน้อยได้คิว
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
Double kill.
ต่อโดนแล้ว
Your
มาแววมาแวว เอาไปเอาไปเอาไป
ระวังดาวตก
คุยแพร อยู่คนละทางเลย
An ally has been defeated.
เล่นดักอ่ะ
มันอยู่ในพุ่ม
เออมันดัก เอลสูก็ ยิงกูจริง
ความปรารถนาอันแรงกล้า
เอ๊ ยยิงกูดิ
คือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
ดึงมาแก๊ป แก๊ปดึงมา ดึงมาแก๊ป ดึงมัน
อะไรสัตว์
เอื้อโอ้ยกู ตามเด็กคนเดียวเลยกู
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เรียกกูมันมาเอ้ยมันมาว่ะ
อีโซมาอีโซมา เอาไป
สอนศักดิ์สิทธิ์
ดูไว้จะตีดัก
ระวังดาวตก
มันเห็นไหมคะ
ไม่เห็นกูไม่ได้อยู่ตรง
เห็น อันนั้นมันของเอล สู
An enemy has been defeated. You have defeated an
เอลสูฝั่ง มัน
มันไม่ได้เห็นกูสักหน่อยมันเห็นดัก
enemy. Double kill.
มึงเถียงกูไม่ขาดคำเลยนะมึงอ่ะ
ก็จริงอ่ะแล้วมึงจะเข้าไปทำเหี้ยอะไร
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ก็ดาวมันไม่ขยับอ่ะกูก็ต้องขยับมาหามันดิ
ควายจะรอร้านอะไรเด็กเหี้ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เออทำไมไอ้สัตว์อีเด็กเวน ไอ้เหี้ยมึงเอาบัฟกูไปอีก
ปล่อยไปเออ อยากได้มึง
เวน
ไปไปไป
เอามังกรให้มามังกร
Your team has destroyed a tower.
ใจเย็นนะเพื่อน
เพื่อนจะได้รวย
ไป
ระวังดาวตก
Your team has destroyed a tower.
กรุณากระพริบตา เราควรรู้จักเคารพ
ก็ต้องมี damage เว้ย โอ้ยเหี้ยยอตัวแล้ว
เสริมคนนั้นเขาแบบ
เดี๋ยว
บู๊แต่
สายบูมันมีสามคนนั่นแหละ
อืมกูยังฟาร์มไม่เสร็จเลย ขอฟาร์มก่อนขอฟาร์มก่อน
Onslaught.
เนี่ยเอลสุหนี
ไอ้แพ้มันมาหากู
โจมตี เรียวมะ
Double kill.
เหี้ย
หลังตัวหนึ่ง
อุ๊ยอุ๊ยกูจะตายกูจะตาย
Triple kill!
สวย
Your team has destroyed a tower.
อุ๊ยอุ๊ยเฮียแจ็ครับ damage กูแทนทันเนี่ย
ไปอยู่กับแกรนมา
กูเกือบตาย
ระวังดาวตก
เอลสุ
Your team has destroyed a tower.
มีด้วยป้อมมีด้วย ป้อมมีด้วย
An enemy has been defeated.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a
กลาง
อีแพ้ตายแน่
tower.
โอ้จะตาย
มันเกิดมาทีเดียวตายหมดเลยนะเว้ย
Legendary! Double kill!
เออ
อุ้ยกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยกูฟาร์มอ่ะ
ไม่เก๊ไม่เก๊ไม่เก๊ได้อยู่ ตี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